ฮัลโหล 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 หนึ่งสองสามได้ยินไหม ตอนนี้อยู่ที่ไอเวอรี่เชียงใหม่นะครับ อยู่กับสแตม
ฮัลโหล โอ้ตายสิวตาย
<laughs> มาหาเซเลบเชียงใหม่ นะจ๊ะ อยู่ที่ไอเวอรี่
อืม
หมาหรืออะไรไม่รู้อะ ตัวประหลาด
ตัวน้อยอุดมมึง
เออ ตัวนนอุดม ว่านนอุดมประหลาด
เออ
แหละมาเที่ยวเชียงใหม่ก็เลยแวะมาหาสแตมนะ
แรงหนู อืม
เพราะสแตมเรียนที่เชียงใหม่นะ
อืม
คณะอะไรนะ
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ธรณีอะไรก็ไม่รู้
ฟิสิกส์ธรณี
ฟิสิกส์ธรณี ยากเหี้ย
อืม
นะครับ เออ มากินไอติม ไม่โชว์หรอกเพราะกินหมดแล้ว <laughs> ไม่เหลือหลักฐานแล้วนะครับ เพราะเรากินหมดทุกอย่างแล้วอะไรอย่างนี้
มีแต่ซาก จานก็กิน
เออ จานก็กินเหี้ยมาก เดี๋ยวสักหน่อยจะกินเก้าอี้ แหละ ให้ดูอ่ะ
ตอนแรกก็รอนะไปมาก็ไม่รอหรอกมึง
อืม หาเพื่อนนิดหน่อย คิดถึงไม่เจอนานมาก
รอมากเกิน
มากมากมากจริง บ๊ายบาย ใจเจียน